สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง Pinocchio ค่ะ เป็นฉบับคนแสดงนะคะ ฉายเมื่อปี 2019 เรื่องราวเริ่มต้นที่ช่างแกะสลักไม้คนหนึ่งนามว่าเจเปสโต เขาเป็นช่างแกะสลักไม้ที่ฐานะยากจนมาก อยู่มาวันหนึ่งเขาได้เห็นรถละครหุ่นเชิดมาที่ตลาด เขาจึงรู้สึกสนใจ และแอบส่องดูหุ่นไม้ในรถนั้น จนเขาเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะสร้างหุ่นไม้ที่ผู้คนต้องตะลึงขึ้นมา เขาจึงรีบตรงไปขอท่อนไม้จากเพื่อนของเขา ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับตอนที่เพื่อนของเขานั้นเจอท่อนไม้ประหลาดพอดี ท่อนไม้ที่ขยับเองได้ จนเขาตกใจกลัว เขาจึงได้รีบยกท่อนไม้นี้ให้กับเจเปสโต เจเปสโตดีใจมาก เขาจึงลงมือบรรจงสร้างหุ่นไม้ขึ้นมาทันที แถมยังตั้งชื่อให้ว่า Pinocchio เมื่อสร้างเสร็จความมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อหุ่นไม้ Pinocchio สามารถพูดและขยับได้ เจเปสโตตกใจมาก เขาพยายามตั้งสติและรีบออกไปป่าวประกาศให้เพื่อนของเขารู้ว่าเขามีลูกชายแล้ว จากนั้นเขาก็ได้นำผ้าปูเตียงสีแดงมาตัดเย็บชุดให้ Pinocchio เขามีความสุขมาก แล้วเขาก็สอนวิธีเดินให้ Pinocchio แต่ Pinocchio ก็ไม่สนใจ รีบวิ่งออกจากบ้านไปวิ่งเล่น จนทำให้เจเปสโตถึงกับหัวเสีย กับความไม่เชื่อฟังของ Pinocchio Pinocchio นั้นก็วิ่งเล่นไปทั่ว จนถูกสุนัขตัวใหญ่ไล่ เขาจึงได้วิ่งกลับเข้าไปในบ้าน สักพักหนึ่งจิ้งหรีดพูดได้ก็ได้เรียกชื่อของ Pinocchio คุณจิ้งหรีดนั้นได้เห็นการกระทำของ Pinocchio ทุกอย่าง เขาจึงตักเตือน Pinocchio ว่าเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เคราะห์ร้ายไม่ห่างไกลแน่แท้ ชีวิตจะมีแต่ทุกข์ระทมแน่นอน แต่ Pinocchio นั้นก็เถียงว่าก็ผมไม่อยากเชื่อฟังนี่ ทั้งสองจึงมีปากเสียงกัน จน Pinocchio โมโห หยิบค้อนไม้ขึ้นมาปาใส่คุณจิ้งหรีด คุณจิ้งหรีดจึงร้องไห้ออกมา แล้ว Pinocchio ก็ไปนั่งพักที่หน้าเตาผิง สักพักหนึ่งเจเปสโตก็กลับมาบ้าน เขาบ่นออกมาชุดใหญ่ และบอกให้ Pinocchio เปิดประตู Pinocchio ที่เผลอหลับไปก็สะดุ้งตื่นขึ้น แต่ขณะที่เขาจะเดินไปเปิดประตู เขากลับพบว่าเท้าของเขาถูกไฟไหม้หายไปหมดแล้ว เขาจึงรีบตะโกนบอกพ่อว่าเท้าของผมหายไป เจเปสโตก็ตกใจมาก รีบปีนเข้าหน้าต่าง และช่วย Pinocchio ไว้ วันต่อมาเจเปสโตก็ตั้งใจจะให้ Pinocchio ไปโรงเรียน เขาจึงได้ไปหาซื้อหนังสือแบบเรียน แต่เขาไม่มีเงินเลย เขาจึงนำเสื้อคลุมและเสื้อกั๊กของเขาไปแลกแบบเรียนมา แล้วเขาก็พา Pinocchio ไปโรงเรียน แต่ระหว่างทาง Pinocchio ก็สังเกตเห็นรถละครหุ่นเชิด เขาจึงรู้สึกสนใจ แต่พ่อก็ได้ห้ามเขาไว้แล้วบอกให้เขารอเลิกเรียนก่อนแล้วค่อยไปดู Pinocchio ก็ตกลงแต่เมื่อมาถึงโรงเรียนและรับสายตาของพ่อ Pinocchio ก็รีบวิ่งตรงไปที่รถละครหุ่นเชิดนั้นแต่ Pinocchio นั้นไม่มีเงินเลยเขาจึงเข้าไปดูไม่ได้ Pinocchio นั้นอยากเข้าไปดูมากๆเขาจึงได้เดินไปขอเงินกับคนแถวนั้นแถมยังได้นำแบบเรียนของเขาไปแลกเงินอีกจนเขาได้เงินมาและสามารถเข้าไปดูละครได้ Pinocchio นั่งดูละครหุ่นเชิดอย่างตื่นตาตื่นใจแต่แล้วสักพักหนึ่งหุ่นเชิดบนเวทีก็มองเห็น Pinocchio พวกเขาที่เห็นว่า Pinocchio เป็นหุ่นไม้เหมือนกันจึงได้เชิญ Pinocchio ขึ้นไปกอดบนเวทีแต่เมื่อกอดได้สักพักทุกคนก็ต่างบอกให้ Pinocchio รีบหนี Pinocchio ก็รู้สึกงงๆแล้วเจ้าของโรงละครก็ออกมาพร้อมทั้งจับ Pinocchio ไว้เขาได้พูดกับ Pinocchio ว่าแล้วสายชักล่ะไม่มีสายชักเหรองั้นมากับข้าเดี๋ยวนี้ในด้านของเจเปสโตเมื่อเวลาเลิกเรียนมาถึงเขาก็มารับ Pinocchio ครูจึงได้บอกเขาว่าเด็กที่เหมือนหุ่นไม้ไม่ได้เข้าเรียนแต่เห็นวิ่งไปทางรถละครหุ่นเชิดเมื่อได้ยินแบบนั้นเจเปสโตก็รู้สึกทุกข์ใจมากเขารีบตรงไปที่รถละครหุ่นเชิดแต่รถละครหุ่นเชิดกลับหายไปแล้วเจเปสโตจึงตั้งใจจะออกเดินทางตามหา Pinocchio ให้ได้ไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหนในด้านของ Pinocchio เจ้าของโรงละครได้สั่งให้คนโยนเขาเข้ากองไฟเขาจึงรู้สึกกลัวมากรีบอ้อนวอนร้องขอชีวิตเขายังได้เอ่ยพูดถึงพ่อที่น่าสงสารของเขาเจ้าของโรงละครจึงสั่งให้หยุดและเปลี่ยนเป็นหุ่นไม้ตัวอื่นแทน Pinocchio จึงออกตัวช่วยห้ามไว้อีกจนเจ้าของโรงละครเห็นว่า Pinocchio นั้นจิตใจดีเขาจึงได้บอกให้ Pinocchio มาหอมเขา Pinocchio ก็เดินตรงไปจุ๊บตรงจมูกเจ้าของโรงละครจึงรู้สึกดีขึ้นและไม่ทำร้ายหุ่นตัวอื่นๆวันต่อมาเจ้าของโรงละครก็มาปลุก Pinocchio และถามไถ่เรื่องพ่อของเขาและเมื่อเขารู้ว่าพ่อของ Pinocchio นั้นฐานะยากจนมากเขาจึงได้มอบทองคำ5เหรียญให้และปล่อย Pinocchio กลับไป Pinocchio จึงได้ไปกอดลาหุ่นทุกตนและเดินกลับบ้านไประหว่างทางเขาก็พบกับชายสองคนกำลังหาปลาอยู่เขาจึงตะโกนถามว่าขอโทษครับคุณรู้จักหมู่บ้านของเจเปสโตไหมแต่ชายสองคนนั้นก็ไม่สนใจจน Pinocchio ได้พูดถึงเรื่องทอง5เหรียญที่เขาจะนำไปให้พ่อชายสองคนนั้นจึงรีบวิ่งมาหา Pinocchio พวกเขาได้แนะนำตัวว่าชื่อจิ้งจอกกับแมวแล้วเขาก็ถาม Pinocchio ว่าจะนำเงินไปทำอะไรเหรอ Pinocchio ก็ตอบว่าผมจะนำเงินไปซื้อเสื้อคลุมให้พ่อและแบบเรียนจิ้งจอกและแมวจึงได้ออกอุบายหลอก Pinocchio เรื่องวิธีเพิ่มเหรียญทองให้เขาพวกเขาได้แนะนำให้ Pinocchio นำเหรียญทองไปที่ทุ่งแห่งปาฏิหาริย์และปลูกมันเหมือนต้นไม้ก็จะสามารถทวีคูณเหรียญทองคำได้จาก5เหรียญเป็น 2,500 เหรียญ Pinocchio ผู้ไร้เดียงสาก็หลงเชื่อพวกเขาแต่ก่อนที่จะไปปลูกต้นเหรียญทองคำจิ้งจอกและแมวก็หลอกให้ Pinocchio เลี้ยงอาหารและที่พักเขาต้องเสียเงินตั้ง1เหรียญทองเมื่อเวลาค่ำมาถึง Pinocchio ก็จะลงมือนำเหรียญทองไปปลูกแต่ระหว่างทางจิ้งจอกและแมวได้สวมชุดคลุมออกมาปล้น Pinocchio Pinocchio จึงรีบวิ่งหนีจนได้พบกับบ้านหลังหนึ่งเขาจึงพยายามเคาะประตูขอความช่วยเหลือสักพักหนึ่งก็มีเด็กสาวผิวซีดๆผมสีขาวตะโกนบอก Pinocchio ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่หรอกทุกคนตายหมดแล้ว Pinocchio ก็เถียงว่าก็เธอไงเปิดประตูด้วยเด็กสาวจึงได้บอกว่าฉันก็ตายแล้วเหมือนกันพร้อมกับลอยหายไป Pinocchio ก็พยายามตะโกนเรียกเธออีกแต่จิ้งจอกและแมวก็ไล่ตามเขามาทันพวกเขาได้อุ้ม Pinocchio ไปแขวนคอไว้บนต้นไม้และรอเวลาที่เขาตายแต่ Pinocchio นั้นก็ไม่ตายสักทีเช้าวันต่อมาขณะที่จิ้งจอกและแมวหลับก็ได้มีคนหน้าตาเหมือนสัตว์มาแอบช่วย Pinocchio ไปซึ่งคนที่ส่งมาช่วยนั้นก็คือผีสาวที่ Pinocchio เจอเมื่อคืนแต่คนในบ้านนั้นเรียกเธอว่านางฟ้าซึ่งทุกคนในบ้านหลังนี้ดูเหมือนจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์หมดเลยค่ะนางฟ้านั้นได้ช่วยรักษา Pinocchio อย่างเต็มที่แต่ Pinocchio ก็ไม่ยอมกินยาขมๆขนาดนางฟ้าใช้เหตุผลเท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟังเธอจึงได้ใช้ไม้ตายให้เหล่ายมทูตมาพาตัวเขาไป Pinocchio จึงรู้สึกกลัวมากและยอมกินยาที่ขมๆนี้เมื่อเขาหายดีนางฟ้าก็เอ่ยถามเรื่องราวทั้งหมด Pinocchio ก็ได้เล่าเรื่องราวที่มันไม่เป็นความจริงเรื่องราวที่ทำให้เขาดูดีขณะที่เขาเล่าอยู่จมูกของเขาจึงค่อยๆยืดยาวออกมาแล้ว Pinocchio ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับจมูกของผมนางฟ้าจึงได้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเธอแค่โกหกน่ะนางฟ้าตั้งใจให้บทเรียนนี้แก่ Pinocchio แล้วนางฟ้าก็ได้เรียกเหล่านกเข้ามาเหล่านกน้อยจึงได้ช่วยกันจิกแทะจมูกของ Pinocchio จนกลับมาเป็นปกติแล้วนางฟ้าก็มาส่ง Pinocchio ให้เขาเดินทางกลับไปหาพ่อต่อเขาเดินทางไปเรื่อยๆจนได้บังเอิญไปเจอกับจิ้งจอกและแมวอีกครั้งจิ้งจอกและแมวก็ทำท่าทางดีใจและเนียนถาม Pinocchio ว่าเธอหายไปไหนมาพวกเราตามหาเธอทั้งคืนเลย Pinocchio ก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วจิ้งจอกและแมวก็พา Pinocchio ไปปลูกต้นเหรียญทองต่อ Pinocchio ก็ทำตามอย่างไม่เอะใจอะไรเมื่อปลูกเสร็จจิ้งจอกและแมวก็บอกให้ Pinocchio ไปเอาน้ำที่แม่น้ำมา Pinocchio จึงรีบวิ่งไปที่แม่น้ำแต่เมื่อเขานำน้ำกลับมาก็พบว่าจิ้งจอกและแมวไม่อยู่ที่นั่นแล้วแถมเหรียญที่ฝังไว้ก็หายไป Pinocchio รู้สึกแย่มากเขาจึงได้ออกเดินทางอีกครั้งเขาเดินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยจนสามารถกลับมาบ้านได้เขาจึงพยายามเคาะประตูและตะโกนเรียกพ่อของเขาจนเพื่อนบ้านรำคาญออกมาบอกว่าพ่อเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาจากไปตั้งนานแล้วพ่อของเธอได้บอกว่าจะไปยังสุดขอบโลกที่เกรซอเมริกาเพื่อตามหาเธอน่ะ Pinocchio จึงถามว่าแล้วเกรซอเมริกาไปทางไหนเพื่อนบ้านก็บอกว่ามันไกลมากต้องข้ามทะเลไปทางนั้น Pinocchio จึงรีบออกเดินทางทันทีแต่เขาก็ว่ายฝ่าคลื่นน้ำทะเลไปไม่ไหวจนนอนหมดสติอยู่ที่ริมหาดนางฟ้าจึงได้ส่งคนมาช่วยเขาอีกครั้งคราวนี้ร่างกายของนางฟ้านั้นกลับเติบโตขึ้นเป็นสาว Pinocchio ก็รู้สึกแปลกใจแต่ก็รีบตรงเข้าไปกอดเธอแล้วเขาก็มานั่งคุยกับนางฟ้าเขาถามนางฟ้าว่าคุณโตขึ้นได้ยังไงผมอยากโตขึ้นบ้างนางฟ้าก็บอกว่าหุ่นไม้ไม่สามารถโตขึ้นได้หรอกนะ Pinocchio จึงรู้สึกอยากจะเป็นเด็กขึ้นมาจริงๆนางฟ้าก็บอกเขาว่าเธอจะได้เป็นถ้าหัดทำตัวให้คู่ควรและประพฤติตัวได้ดีนางฟ้านั้นยังได้บอกให้ Pinocchio ไปเรียนหนังสือ Pinocchio ก็ตกลงวันต่อมา Pinocchio ก็เริ่มไปเรียนหนังสือแต่แล้ว Pinocchio ก็หลงผิดอีกครั้งเขาเลือกคบเพื่อนที่เกเรทั้งหนีเรียนทั้งขโมยของเมื่อเขากลับมาบ้านของนางฟ้าแม่บ้านหอยทากจึงไม่ต้อนรับเขาและไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านเช้าวันต่อมาแม่บ้านหอยทากก็ออกมาบอกว่า Pinocchio ครั้งนี้นางฟ้ายอมให้อภัยเธอแต่ครั้งหน้าจะไม่ยอมให้กลับเข้ามาอีก Pinocchio จึงกลับไปเรียนอีกครั้งคราวนี้ Pinocchio ก็ตั้งใจเรียนมากจนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นแถมครูยังชื่นชมในตัวเขานางฟ้าที่รู้แบบนั้นจึงบอก Pinocchio ว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่ต้องเป็นหุ่นไม้แล้วเธอจะกลายเป็นคนเหมือนเด็กทั่วไป Pinocchio ดีใจมากแล้วเขาก็ออกไปชวนเพื่อนๆมางานฉลองที่เขาจะได้กลายเป็นมนุษย์เขาตรงไปชวนเพื่อนเกเรของเขาเป็นคนแรกแต่เพื่อนเกเรคนนี้กลับบอกเขาว่าไปไม่ได้ฉันกำลังจะหนีไปที่ดินแดนมหัศจรรย์เมืองของเล่นเราจะเล่นสนุกกันทั้งวันแบบไม่มีกฎเกณฑ์นายไปด้วยได้นะ Pinocchio ตอนแรก Pinocchio ก็ไม่ไปแต่เมื่อถูกเหล่าเด็กๆบนรถม้าชักชวนให้ไปด้วยเขาจึงได้ใจอ่อนขึ้นรถนั้นไปด้วยรถม้าได้พาเด็กๆมายังเมืองเมืองหนึ่งมันเป็นเมืองที่เป็นดั่งสวงสวรรค์ของเด็กเกเรทุกคนต่างเล่นสนุกอย่างไม่รู้จักเหนื่อย Pinocchio ก็หลงไปกับความสนุกสนานนี้เช้าวันต่อมาบางอย่างแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นเด็กทุกคนที่ถูกพามาที่นี่เริ่มกลายร่างเป็นลา Pinocchio ก็กลายเป็นลาด้วยแล้วพวกเขาก็ถูกนำไปขาย Pinocchio นั้นถูกคณะละครสัตว์ซื้อตัวไปขณะที่เขากำลังโชว์โดดข้ามห่วงไฟ นางฟ้าก็ได้มองดูเขาด้วยความผิดหวังและร้องไห้ออกมาสักพักหนึ่ง Pinocchio ก็แสดงพลาดจนทำให้ขาบาดเจ็บวันต่อมาเมื่อเจ้านายเห็นว่าขาของ Pinocchio นั้นพิการแล้วเขาจึงมัดเชือกถ่วงหินโยน Pinocchio ลงน้ำทะเลแต่แล้วโชคยังดีที่นางฟ้าช่วยเขาไว้อีกครั้งนางฟ้าได้ส่งฝูงปลาให้ว่ายล้อมรอบเขาไว้พร้อมกับทำให้เขาคืนร่างกายเป็นหุ่นไม้ดังเดิมและ Pinocchio ก็ว่ายน้ำหนีแต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ถูกปลาฉลามตัวใหญ่ยักษ์กลืนเข้าไปในท้อง Pinocchio ก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจนปลาทูน่าได้พูดกับเขาว่าเรียกให้ช่วยไปก็เท่านั้นใครจะช่วยเธอได้พวกเขาทั้งสองจึงได้พูดคุยกันสักพักหนึ่ง Pinocchio ก็ได้เห็นแสงไฟบางอย่างในท้องของฉลามเขาจึงลองเดินเข้าไปใกล้ๆแสงนั้นแล้วเขาก็ได้พบกับสิ่งที่เขาตามหาคือพ่อของเขาเอง Pinocchio รีบสวมกอดพ่อของเขาไว้อย่างดีใจพ่อก็เช่นกันแล้วพ่อก็บอกว่าอยู่ในนี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกเจ้าปลานี่มันกินทุกอย่างมีปลาด้วยนะพ่อกินปลาไปเยอะมากลูกมาอยู่ที่นี่แล้วเราก็หาปลาด้วยกันได้แต่ Pinocchio ก็บอกว่าพ่อจ๋าเราต้องหนีออกไปจากที่นี่เราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกแล้ว Pinocchio ก็พาพ่อเดินตรงไปที่ปากของปลาฉลามยักษ์ใช้จังหวะที่ปลากำลังหลับและอ้าปากรีบโดดหนีออกไปพ่อนั้นว่ายน้ำไม่เป็นเขาจึงได้แค่กอดคอ Pinocchio ไว้พวกเขาทั้งสองนั้นเกือบจะว่ายไปต่อไม่ไหวแต่แล้วสักพักหนึ่งปลาทูน่าก็ว่ายโผล่ขึ้นมาปลาทูน่าบอกให้ทั้งสองจับครีบของเขาไว้ทั้งสองจึงรีบจับแล้วปลาทูน่าก็พาทั้งสองว่ายมาขึ้นฝั่ง Pinocchio กล่าวขอบคุณปลาทูน่ายกใหญ่ปลาทูน่าก็ขอบคุณ Pinocchio ที่ทำให้เขามีความกล้ามากขึ้นแล้วพ่อกับ Pinocchio ก็ออกเดินทางต่อจนได้ไปพบกับบ้านเก่าๆหลังหนึ่งพวกเขาจึงเข้าไปพักที่นั่นเมื่อพ่อหลับไป Pinocchio ก็ออกไปที่ฟาร์มแกะใกล้ๆเขาได้ไปขอนมจากเจ้าของฟาร์มเพื่อนำไปให้พ่อของเขาดื่มเจ้าของฟาร์มจึงเสนองานให้ Pinocchio ทำ Pinocchio ก็ตกลงทำเขาตั้งใจทำงานมากจนเจ้าของฟาร์มเห็นใจและให้นมถังใหญ่กับเขา Pinocchio จึงรีบนำนมนี้ไปให้พ่อดื่มวันต่อมา Pinocchio ก็ไปทำงานอีกคราวนี้เจ้าของฟาร์มได้แบ่งเงินให้เขาด้วย Pinocchio นั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะมากกลายเป็นเด็กดีขยันแถมยังตั้งใจเรียนหนังสือและเขาก็ไม่หลงกลพวกจิ้งจอกและแมวอีกต่อไปหลังจากนั้นไม่นานนางฟ้าก็มาหาเขานางฟ้านั้นได้ให้อภัยทุกอย่างและอวยพรให้ Pinocchio Pinocchio จึงสวมกอดนางฟ้าแล้วนางฟ้าก็ทำให้ Pinocchio หลับและเมื่อ Pinocchio ตื่นขึ้นมาร่างกายของเขาก็กลายเป็นเด็กจริงๆ Pinocchio ตื่นเต้นและดีใจมากรีบวิ่งตรงไปบอกพ่อของเขาว่าพ่อจ๋าผมกลายเป็นคนแล้วทั้งสองจึงได้กอดกันอย่างดีใจแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง Pinocchio ฉบับคนแสดงเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย